ถ้าย้อนกลับไปได้พี่พิษจะตัดสินใจทำสนามแบดอยู่ไหม ถ้าทำเพราะอะไรไม่ทำเพราะอะไรครับ
อือฮึ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่ของโค้ชใหม่ backhand รายการนี้มีชื่อว่า sportbiz ครับ รายการ sportbiz นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดู Business Model ในด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องหรือแวดวงของกีฬานะครับ ไม่ใช่เฉพาะแบดอย่างเดียวครับ อาจจะเป็นธุรกิจหรือการลงทุนอื่น ๆ ที่อยู่ในส่วนของกีฬา และในตอนแรกครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดู Business Model เกี่ยวกับสนามแบด สนามแบดนี้ครับมีชื่อว่าสนามบริกอยู่ในโซนรามอินทรานะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เล่นแบดจำนวนไม่น้อยนะครับ พอเริ่มเข้ามาตีแบดเริ่มมีใจรักในแบดมินตันนะครับ ก็อยากจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของสนามแบด พอมีที่ดินอยู่บ้าง พอมีเงินทุนอยู่บ้าง ก็อยากจะมาลงทุนในสนามแบด วันนี้ครับผมได้มีโอกาสที่ดีได้มาร่วมพูดคุยกับคุณพิษเจ้าของสนามบริกแบดมินตัน สนามแบดที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งสนามในโซนรามอินทราและสนามบริกจะมี business model ยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีพี่พิษนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่พิษที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับ ยินดีครับใหม่
สนามแบดมินตันบริกเนี่ยครับพี่พิษเปิดมานานหรือยังแล้วพี่พิษมองเห็นโอกาสอะไรถึงได้เข้ามาลงทุนทำสนามบริกเนี่ยครับ
ครับ ก็สนามบริกเนี่ยก็ได้เริ่มก่อสร้างเนี่ยก็จะประมาณปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณเกือบเกือบสามปีก็จะเสร็จอยู่ประมาณปี สองพัน ปลายปลายปี สองพันสิบเก้า
ครับ
นะครับก็จะเริ่มเปิดจริงๆก็ประมาณปลายปลายปี สองพันสิบเก้า ก็พอดีช่วงตรงกับช่วงโควิดพอดี
ครับ
นะฮะก็แจ็คพอตไปก็แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่สนามแบดมันก็ยังยังยังพอที่จะทำธุรกิจได้อาจจะไม่ไม่ไม่แย่เท่าเท่าธุรกิจร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆมีลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะก็เลยแบบอีกอย่างหนึ่งที่สนใจทำธุรกิจแบดก็เพราะว่าผมกับแฟนก็ชอบเล่นแบด
ครับ
อ่าอย่างผมผมก็เล่นมาแต่เด็กอ่าส่วนแฟนแฟนก็ชอบชอบตีแบด
ครับ
อ่าก็เลยหาธุรกิจอะไรเล็กๆที่แบบเราสองคนพอจะพอจะมีความเข้าใจในตัวธุรกิจนี้ซึ่งก็เลยลงตัวที่ที่สนามแบดแล้วก็พอดีผมมีที่ที่ดินอยู่ตรงนี้พอดี
เป็นที่ดินของพี่พิษเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเป็นของของคุณพ่อนะครับคุณพ่อก็เลยขอคุณพ่อให้ว่าขอเอาที่ตรงนี้มาทำเป็นสนามแบด
ครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแถวนี้ก็ก็มีสนามแบดอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ย่านรามอินทรามาจนถึงวัชรพลเนี่ยก็ก็มีอยู่หลายสนามอยู่
ครับ
แต่ก็แต่คือผมก็ยังมองมองเห็นโอกาสว่าทำเลแถวเนี้ยมันยังยังสามารถพัฒนาศักยภาพได้อีกเยอะยังมีที่ดินว่างเปล่าอีกเยอะที่จะจะมีโครงการอสังหาใหม่ๆขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อโครงการเหล่านี้ขึ้นเยอะๆขึ้นมันก็เป็นการเพิ่มโอกาสลูกค้าใหม่ๆของเรา
ครับ
ครับก็เลยสนใจทำธุรกิจนี้
ปัจจุ เอ่อปัจจุบันลูกค้าที่สนามบริกนี่เยอะไหมครับ
ครับ ก็ ก็โอเคครับก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเยอะแต่มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่อ่าอย่างวันธรรมดาเนี่ยก็จะช่วงเย็นๆนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็จะมีสโมสรเขาก็จะมาเช่าสนามอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราได้สโมสรด้วยก็ก็ถือว่าดีครับ
อืมตอนเนี้ยที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยเราถ่ายที่ร้านกาแฟด้านล่างของของสนามบริก
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ทีเนี้ย รายได้หลักของสนามบริกเนี่ยครับพี่พิษ
ครับ
อยู่ที่สนามแบดหรือว่าอยู่ที่
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ที่ร้าน
คือ core business
กาแฟ
ของ Brick ก็คือสนามแบดนะครับซึ่งจะอยู่จะอยู่ด้านบนชั้นสองนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับ business unit เล็กๆอยู่สองอันก็คือจะเป็นคาเฟ่นะครับกับเป็นแบดมินตัน shop
ครับ
นะครับ ก็ ส่วน business unit สองอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว support ตัว core business ของของเรานะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ ถึงกับคาดหวังอะไรในตัวในตัว business unit สองอันนี้มากแต่ว่ามันก็เป็นตัวเสริมรายได้ที่ดีดีกว่าเราปล่อยที่ให้มันว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไร
ครับ
นะครับ
ตอนนั้น ตอนที่ผมคุยกับพี่พิษก่อนหน้าเนี้ยที่เราที่เราจะถ่ายกันคือมันมีเรื่องนึงน่าสนใจที่พี่พิษบอกผมว่าตอนนั้นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่พี่พิษตัดสินใจว่าจะมาลงทุนสนามแบดเนี่ย
ครับ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
พี่พิษบอกว่ามันดีกว่าเอาเงินไปฝากแบงก์
อ่า
มันเป็นยังไงอะพี่พิษ
ใช่ ก็คือถ้าถ้าสมมติว่าอ่ะต้องต้อง ต้องอธิบายก่อนว่าคือในมุมมองของผมเนี่ยคือธุรกิจสนามแบดเนี่ย อ่าคนที่คิดจะทำเนี่ยที่ดินควรจะต้องเป็นของตัวเอง
ครับ
เงินลงทุนก็ควรจะต้องเป็นเป็นเงินของตัวเองที่ที่ ไม่ได้ไปกู้มาลงทุนเพราะว่าถ้าเรากู้มาอย่างเงี้ยมันก็จะมี financial cost ก็คือตัวดอกเบี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็จะทำให้แบบมันเป็นต้นทุนที่ทำให้อาจจะทำให้ธุรกิจขาด cash flow ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าสนามแบดอะบางทีลูกค้าก็ มากบ้างน้อยบ้างมันไม่สม่ำเสมอ นะครับแต่ตรงนี้ถ้าเราถ้าเราไม่เราเป็นที่ดินของตัวเองเราก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าเงินก็เป็นเงินของเราเองไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอย่างเงี้ย มันก็ดีกว่าเราเอาเงินไปฝากได้ดอกเบี้ย saving ก็ได้อยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปฝาก
อืม
term deposit ก็ได้อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย สอง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เอามาลงทุนตรงนี้แต่ว่า
อืม
อาจจะเหนื่อยนิดนึง
ครับ
อ่าเพราะว่าเราต้องลงมาทำเองเราไม่ได้อยู่เฉยๆให้เงินทำงานเหมือนเอาเงินไปฝาก
ครับ
แต่ว่าก็ถ้ามันเป็นธุรกิจที่เออเราก็ได้สนุกไปกับมันด้วยได้ตังค์ด้วยอ่ะคือผมว่ามันก็ มันก็น่าสนใจมันก็ดีดีเราได้ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อใช่ สำหรับสนามบริกเนี่ยครับพี่พิษ
ครับ
อะไรคือ key success factor ของสนามบริก
อื มสำหรับผมอะ Key Success Factor ของ Brick ก็คือคุณภาพของ Facility ต่างๆ มาตรฐานในการให้บริการ อันนี้คือผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะของ Brick นะครับ ก็คือของทุกๆสนามแบดผมคิดว่านะครับ เพราะว่าลูกค้าสามารถไปตีที่ไหนก็ได้ เพราะสนามแบดก็มีค่อนข้างเยอะในกรุงเทพนะครับ
ครับ
แต่ทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาตีที่เราก็เพราะเราก็ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเออเขามาแล้วเขาได้สัมผัส facility ต่างๆ แล้วก็สัมผัส service ที่ที่มันดีกว่าที่อื่น เขาถึงเลือกมาที่เราสำหรับผมผมมองว่าราคาไม่ใช่ไม่ใช่ key success factor
ครับ
อืมครับ
ก็เหมือนตอนนั้นที่พี่พิษบอกว่า คือไปสนามอื่นเนี่ย อาจจะไม่เจอเจ้าของสนามแต่มาบริกเนี่ยเจอแน่นอน
อือฮึ ใช่แต่มาที่เนี่ยใช่ใช่ครับเพราะว่าผมจะดูแลลูกค้าเองครับส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ถึงกับเข้าทุกวันแต่ก็ส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาที่บริกก็ก็จะเจอผม
อ๋อ อืม ครับ
ดูคอยดูแลต้อนรับอยู่ซึ่งผมคิดว่าการที่เจ้าของเนี่ยมาดูแลเองอะ feel มันก็มันก็แบบหนึ่งถ้าให้ลูกจ้างดูแล feel มันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งผมก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันดีกว่าถ้าผมจะลงมาดูดูแลลูกค้าเอง
feel เหมือนมีที่ดินเราสร้างบ้าน
อืม
บ้านเรามีสนามแบด
อือฮึ
เพื่อนมาตีแบดที่บ้านเรา
ใช่ใช่ feel ของบริกก็จะประมาณนี้ก็คือลูกค้าผมก็จะมองว่าเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นลูกค้าบริกก็เหมือนบ้านซึ่งเวลาเพื่อนๆมาพี่ๆน้องๆมาก็คือผมก็มาดูแลมีคาเฟ่เป็นร้านให้เพื่อนๆนั่งกินมีสนามแบดอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กันเองคือ
<laughs> ครับ ครับ อืม
feeling ของบริกก็จะเป็น feeling แบบเป็นกันเองอบอุ่นเหมือนมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ทีนี้มีคำถามหนึ่งพี่พิษ
อือฮึ
ที่ผมอยากรู้ส่วนตัวแล้วกัน
ครับ อ่ะ
วันเนี้ยสนามบิกได้เกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
คำถามคือถ้าย้อนกลับไป
อือฮึ
ในวันแรกที่ยังมีที่ดินของคุณพ่ออยู่
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่ตัดสินใจว่าจะลงทุนทำสนามแบด
อือฮึ
แล้วพอธุรกิจรันมาเรื่อยๆแล้วครับ
อือฮึ
คำถามคือถ้าย้อนกลับไปได้พี่พิษจะตัดสินใจทำสนามแบดอยู่ไหม ถ้าทำเพราะอะไร
อือฮึ
ไม่ทำเพราะอะไรครับ
อ่าก็คือผมคิดว่าการที่ผมตัดสินใจสร้างบริกขึ้นมาเนี่ยก็มันก็เป็นธุรกิจที่ที่ผมชอบนะครับเป็นธุรกิจที่ถ้าเราอยู่ในวงการนี้แล้วมันก็เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนจนเกินไปคือผมต้องอธิบายก่อนว่าผมก็ไม่ได้ทำสนามแบดบริกเนี่ยที่เดียวผมก็มีหลายๆธุรกิจที่ผมทำบริกเนี่ยก็เหมือนเป็นหนึ่งใน portfolio ของผมในการลงทุนนะครับมันก็เป็น portfolio ที่ที่ผมคิดว่าผมก็ balance ทั้ง เงิน balance ทั้งเวลา balance ทั้งการออกกำลังกายหลายๆอย่างไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ
ครับ
Brick เนี่ยก็เป็นเป็นธุรกิจที่ทำให้ผมได้ออกกำลังกายด้วยได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆมีสังคมอีกแบบนึง
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันก็มันก็ทำให้ผมได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นนะครับได้ออกกำลังกายมากขึ้นกว่าเดิมโดยการตีแบดกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ก็ดีแล้วมันก็ได้ตังค์ด้วยนะครับถามว่าผมตัดสินใจเหมือนเดิมไหมผมก็ผมก็คิดว่าผมก็ยังยังตัดสินใจเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่อาจจะแตกต่างต่อจากจุดจุดเริ่มต้นที่ตัดสินใจทำก็คือพอทำแล้วเนี่ยมันเหนื่อยมากกว่าที่คิด
ครับ <laughs>
<laughs> มันเหนื่อยมากกว่าที่ที่วางแผนไว้ตอนที่ทำ business plan ไว้ตอนแรกพอสมควรไม่คิดว่าเราต้องลงแรงลงใจ
ครับ
มากขนาดนี้นะครับแต่ก็คิดว่าถ้าเราไม่ไม่ลงแรงลงใจอย่างเงี้ยมันก็วันนี้อาจจะบริกอาจจะไม่เป็นเหมือนอย่างวันนี้ก็ได้ซึ่งลูกค้าผมน่ารักทุกคนเลยนะครับก็ถือว่าผมโชคดีลูกค้าผมแบบดีมากๆนะครับก็ก็คิดว่าผมก็ยังยังทำนะครับ
พี่พีทคิดว่าสนามแบดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพหรือบริเวณใกล้เคียง
อือฮึ
สนามบริกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมันจะเป็นการแบ่งลูกค้าไปจากสนามพื้นที่ของเราไหมครับ
ไม่นะครับผมคิดว่าอ่าเอาผมพูดเฉพาะในโซนย่านย่านรามอินทราวัชรพลนี่แล้วกันนะครับจริงๆมีสนามอยู่ประมาณ สี่ห้า สนามอยู่ในละแวกนี้นะครับผมคิดว่าผมไม่ได้มองพวกเขาเป็นคู่แข่งนะครับแล้วก็การทำธุรกิจผมผมก็ผมก็ไม่ไปตัดราคาใครผมก็ทำของผมผมก็ตั้งราคาในสิ่งที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมกับที่ผมให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไม่สร้างศัตรูโดยการตัดราคาอันนี้เป็นแนวทางในการทำธุรกิจผม
ครับ
ครับส่วนถ้าลูกค้าจะ move มาตีที่ผมก็ต้องเป็นเหตุผลอื่นๆนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าปริมาณโครงการที่อยู่อาศัยในในย่านละแวกนี้มันยังเยอะแล้วมันยังอนาคตมันยังสามารถเกิดขึ้นได้อีกเยอะ
ครับ
มากกว่านี้อีกเยอะเลยครับผมก็คิดว่ามันจะมีลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นจำนวนสนามแบดตรงนี้ที่มีอยู่ สี่ห้า สนามนี่ผมคิดว่ามันยังเพียงพอไม่มากไม่แข่งขันกัน
ครับ
สูงมากเกินไปนะครับผมคิดว่ามันก็เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ผมมองเขาเป็นเป็นเพื่อนบ้านผมไม่ได้มองเขาเป็นคู่แข่ง
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิษมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ยินดีครับใหม่ขอบคุณครับ